เขมรอีสานใต้วันนี้เราจะพาคุณตาไปหาหมอค่ะ รอทั้งวันจริงหรือเปล่าเรามาดูกันนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นผู้ป่วยนอกค่ะ คุณหมอจะนัดเราไปที่ตึกร้อยปีนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลัง อ้อ ลืมบอกไปค่ะ นี่คือโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ พอไปด้านหน้าตึกร้อยปีนะคะ จะมีช่องทางเข้า ตรงช่องทางเข้านะคะ จะมีสติกเกอร์สีสีสี่เหลี่ยมเล็กๆ แปะเอาไว้นะคะ เราหยิบสติกเกอร์มาติดที่เสื้อเราค่ะ เพื่อแสดงว่าเราได้ผ่านจุดคัดกรองอุณหภูมิเบื้องต้นแล้ว เอ๊ะ อุณหภูมิอยู่ตรงไหนนี่เลย ตรงจอทีวีด้านหน้าค่ะ จะมีตัวเลขบอกอุณหภูมิของเราไว้นะคะ เราจำอุณหภูมิไว้ด้วย เพราะว่าเวลาไปที่แผนกต่างๆนะคะ เขาจะถามว่ามีอุณหภูมิเท่าไหร่ค่ะ วันนี้เราเป็นผู้ป่วยที่หมอนัด เรามาตรงวันที่นัดนะคะ อายุรกรรมทั่วไปจะอยู่ที่ชั้นสอง เราเลือกขึ้นได้ว่าจะไปบันไดเลื่อน ลิฟต์ หรือว่าขึ้นบันไดค่ะ วันนี้พาคุณตาขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุข้อเข่าไม่ดี ขึ้นบันไดไม่สะดวก และคุณตาก็ไม่กล้าขึ้นลิฟต์ค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วนะคะ เดินตรงไปที่ประตูค่ะ จากนั้นเลี้ยวซ้ายก็จะเจอห้องบัตรชั้นสอง เรายื่นบัตรนัดไว้ตรงตะกร้าหน้าห้องบัตรเลยค่ะ เมื่อยื่นบัตรในตะกร้าแล้วนะคะ ก็นั่งรออยู่ที่หน้าห้องบัตร เพื่อรอเจ้าหน้าที่ห้องบัตรเรียกชื่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่เรียกชื่อแล้ว ก็จะให้เอกสารเราถือไว้ และไปที่แผนกการเงินค่ะ เพื่อสแกนสิทธิ์ต่างๆนะคะ จากนั้นก็ไปเจาะเลือด แต่ก่อนที่จะเจาะเลือด เราต้องยื่นเอกสารที่แผนกด้านหน้าของห้องเจาะเลือดก่อนนะคะ จากนั้นรอเรียกคิวค่ะ หลังจากเรียกคิวก็นั่งรออีกสักครู่ เจ้าหน้าที่ด้านในห้องเจาะเลือดก็จะเรียกตามคิวเพื่อเข้าไปเจาะเลือดค่ะ เมื่อเจาะเลือดเสร็จแล้วนะคะ ถ้ามีเอ็กซเรย์ค่ะ ต้องนำเอกสารมายื่นที่แผนกเอ็กซเรย์ จากนั้นก็รอที่ห้องเอ็กซเรย์ค่ะ เมื่อเจาะเลือดเสร็จแล้ว เอ็กซเรย์เสร็จแล้วนะคะ นำเอกสารมายื่นที่โต๊ะพยาบาล ตรงที่เป็นจุดสีแดงนี่ค่ะ มายื่นเอกสารไว้ในตะกร้า รอพยาบาลเรียกชื่อ เพื่อคัดกรองอาการเบื้องต้นนะคะ โดยทั้งนี้ในระหว่างรอผู้ป่วยนะคะ จะต้องไปวัดความดัน ชั่งน้ำหนักนะคะ รอก่อน เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะถามข้อมูลเหล่านี้นะคะ เมื่อคุณพยาบาลเรียกชื่อผู้ป่วยเพื่อสอบถามอาการคัดกรองเบื้องต้นแล้วนะคะ จากนั้นก็จะให้บัตรเพื่อไปนั่งรอพบคุณหมออีกฝั่งหนึ่งค่ะ ในระหว่างนี้ คนไข้ก็นั่งรอไปนะคะ ปกติแล้วถ้าสมมติว่ามีเจาะเลือดนะคะ ในบัตรที่พยาบาลให้มาค่ะ ก็จะมีบอกว่าผลเลือดจะออกกี่โมง ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเรามายื่นบัตรแล้วก็ได้รับการเจาะเลือดคิวต้นๆนะคะ ก็จะได้รับผลเลือดประมาณ สิบโมง ก็จะได้เข้าพบคุณหมอก่อนเพื่อนค่ะ ในบัตรคิวที่ให้มานะคะ แล้วก็เอกสารแนบเล็กๆ ก็จะมีบอกค่ะว่าวันนี้พบคุณหมอท่านใด ห้องอะไรนะคะ และเราได้คิวที่เท่าไหร่ ต้องสังเกตดีๆนะคะ เพราะว่าตัวหนังสือค่อนข้างจะเล็ก หากผู้สูงอายุไปคนเดียว อาจจะมองไม่ชัดนะคะ การรอคิวพบแพทย์นะคะ ตรงหน้าห้องตรวจก็จะมีจอทีวีที่บอกเลขห้อง แล้วก็ชื่อคุณหมอ แล้วก็คิวที่ถึงณตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นเราทั่วๆไปก็สังเกตได้ แต่ว่าตรงนี้อาจจะยากสำหรับผู้สูงอายุนิดนึง เพราะว่าอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นั่งไกลบ้าง เสาบังบ้าง และมีภาษาอังกฤษปนอยู่ตรงบัตรคิว ซึ่งเป็นชื่อย่อของคุณหมอแต่ละท่านนะคะ แต่ว่าก็สามารถสังเกตเฉพาะตัวเลขและก็ชื่อห้องตรวจก็ได้ค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่เรียกพบคุณหมอนะคะ พบหมอเสร็จแล้วก็ต้องมารอตรงเคาน์เตอร์ที่ทำบัตรนัดนะคะ ก็จะรับบัตรนัดก่อน จากนั้นเมื่อได้บัตรนัดเสร็จแล้วก็จะได้ใบสั่งยาด้วย กรณีที่มียากลับบ้านนะคะ ก็เอาใบยาเนี่ยค่ะไปยื่นที่ตะกร้าห้องยานะคะ เมื่อยื่นตะกร้าห้องยาเสร็จแล้ว ก็รอเรียกคิวของห้องยานะคะ ในระหว่างนั้นทางการเงินก็จะเรียกให้ไปชำระเงินหรือยืนยันเอกสารตามสิทธิ์นั้นๆค่ะ เมื่อได้บัตรคิวห้องยาแล้วชำระเงินหรือแสดงสิทธิ์ที่ฝ่ายการเงินแล้ว ก็มานั่งรอ หน้าห้องยานะคะ เพื่อรอรับยากลับบ้านค่ะ ก่อนกลับบ้านนะคะ เภสัชก็จะอธิบายวิธีการใช้ยา ต้องบอกว่าที่โรงพยาบาลจะไม่มีถุงยาให้นะคะ เราต้องเตรียมถุงผ้าหรือถุงไปใส่ยาเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ คนไข้นัดก็จะมายื่นบัตรกันแต่เช้าเลยค่ะ บางคนก็มาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ ก่อนหน้านั้นก็มีนะคะ กรณีที่บ้านไกลๆ แล้วก็ลูกหลานต้องมาทำงานแต่เช้า ก็จะติดรถลูกหลานมาแต่เช้าเพื่อมายื่นบัตรเพื่อให้ได้คิวเช้าๆ แล้วก็จะได้พบหมอเร็วๆ คุณตายื่นบัตรประมาณหกโมงยี่สิบนะคะ เสร็จกระบวนการก็ประมาณ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.ค่ะ นี่เป็นแค่กระบวนการคร่าวๆที่เอามาแบ่งปันนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ทราบว่าเวลาไปพบหมอแต่ละครั้งเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ กรณีนี้คือกรณีที่คุณหมอนัดมานะคะ ข้อสังเกตที่พบเห็นในระหว่างที่รอหมอนะคะ พบว่าผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานไปด้วยนี่จะลำบากนิดนึง เนื่องจากขั้นตอนของการให้บริการมีค่อนข้างจะเยอะ แล้วท่านก็สายตาไม่ดีหูก็ไม่ค่อยได้ยินนะคะ เอ่อเจ้าหน้าที่บอกให้ไปที่แผนกนู้นแผนกนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่ตรงส่วนนี้ก็สามารถถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นได้ เขาก็ให้คำแนะนำดีนะคะ แต่ว่าตัวหนังสือในในบัตรคิวอาจจะเล็กนิดนึง หรือตัวหนังสือในจอทีวีก็อาจจะเล็กนิดนึง อาจจะมองไม่เห็น เพราะว่าคนไข้เยอะ ทุกคนไม่สามารถไปนั่งใกล้ๆจอทีวีได้นะคะ แล้วก็บริเวณจุดรอเรียกนะคะ ทั้งห้องบัตรนะคะแผนกคัดกรอง หน่วยพยาบาลคัดกรองเบื้องต้นเนี่ยค่ะ ตรงนี้คนไข้ก็จะรอเยอะมากๆเลย ก็จะมีปัญหาว่าบางครั้งนะคะ เสียงเรียกของแต่ละแผนกตีกัน ผู้ป่วยนะคะ ก็สับสนนิดนึง เอ๊ะ เสียงมาจากไหน หรือบางทีก็ไม่ได้ยินเสียงเรียกนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าคนไข้เยอะ เราก็นั่งรอค่อนข้างจะไกล จะไปยืนใกล้ๆตรงเคาน์เตอร์ก็ไม่สะดวก เพราะว่ารอนานเหมือนกันนะคะ เกินครึ่งชั่วโมง ตรงนี้ก็ อาจจะฝากลูกหลานนิดนึงนะคะ ถ้าพอมีเวลาก็พาคุณตาคุณยายไปหาหมอ พาไปเองไม่ได้ก็อาจจะไหว้วานคนอื่นพาไปนะคะ เพราะว่าขั้นตอนเยอะจริงๆ นอกจากขั้นตอนจะเยอะแล้วก็เนาะอย่างที่บอกเรื่องของการมองเห็นของผู้สูงอายุ เรื่องของการได้ยิน แล้วก็ผู้สูงอายุ อา เอาบ้านเราเป็นต้น คุณตาง่วงนอน ตื่นเช้าไปยื่นบัตรเจาะเลือดเสร็จ ระหว่างรอพยาบาลเรียกก็ง่วงนอน บางทีก็เผลอหลับไปเขาเรียกก็ไม่ได้ยินนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ